มองว่าแบบเอ้ยเป็นน้องหมากหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อันอันนี้หนูไม่รู้ค่ะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นใครก็ได้หรือเปล่าคะไม่ใช่ไม่น่าจะใช่หรอก
แต่เห็นภาพแล้วตกใจไหมคะแบบเขาบอกว่าแบบคล้ายหมากอะไรอย่างเงี้ย
คือดาราทุกคนก็ต้องเจอแบบนี้กันหมดอยู่แล้วค่ะ อืม
อันนี้เห็นแล้วออกแนวมั่นใจเลยไหมคะไม่ใช่พี่หมากแน่นอน
หนูมั่นใจนะว่าไม่ใช่อ่ะ
เห็นภาพแล้วตกใจไหมคะ
ไม่ถามแล้วค่ะพี่ไปถามเขาดีกว่าว่าใช่หรือเปล่า
ไปแซวๆหน่อยไหมว่าพี่หมากมีภาพหลุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะ เราไม่ค่อยคุยเรื่องข่าวหรอก
เมื่อกี้เห็นภาพแล้วตกใจหรือว่าขำๆคะ
เมื่อกี้แต่หน้าก็ไม่เหมือนนะคะ หรือว่าเหมือนไม่รู้เหมือนกันน่ะ เหมือนหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ
คือคือคิดว่าเป็นคนหน้าอาจจะหน้าคล้ายปะหรือไง
อืมว่างั้นนะคะอืมไอ้พูดว่าอะไรอะไม่รู้ ไม่รู้หนูจะไปรู้ไหมคะ
อันนี้เจ้าตัวเขารู้หรือยังว่าแบบว่ามีคนที่แบบว่าคล้ายเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ไม่มีเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยค่ะ เพิ่งรู้ว่ามีข่าวนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีข่าวประมาณนี้อยู่แล้ว ก็เลยไม่ไม่รู้ว่ารูปเดียวกันหรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่นะ ที่เขาบอก
เขาซีเรียสไหมแบบเจออะไรแบบนี้บ่อย
ซีเรียสไหมยังไม่ได้คุยกัน ไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้เลยค่ะ
คิมกลัวว่าภาพลักษณ์ของพี่หมากเขาจะเสียหายไหม
ถ้าไม่ใช่เขาจริง ๆ ก็คงไม่มีอะไรกระทบหรอกมั้งคะอืม
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยหรอหรือว่ายังไงเวลาไม่ตรง
เราไม่เราไม่คุยเรื่องข่าวเรื่องอะไรที่มันเครียดๆหรอกค่ะ
แต่ก็ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เจอค่ะ เจอว่ายังไม่ปิดกล้องเลยค่ะ
ยังมีการแบบแท็กภาพหากันอยู่เหมือนเดิม
มียังมีคนถ่ายรูปให้อยู่ตลอด
เขินเหมือนเดิมตลอด
ค่ะ
เขินเหมือนเดิมตลอด
ก็หมายถึงว่าตอนนี้เหรอคะ
เวลาถามถึงพี่หมากก็ยังเขินเหมือนเดิมตลอด
หนูเขินเหรอ ป้า friendly
ล่าสุดที่พี่หมากเขาแท็กรูปถึงนี่คือยังไงคะคิดถึงหรือว่ายังไงหรือเปล่า
ล่าสุดรูปไหนอะคะ
รูปล่าสุดเลยที่แบบเขาถ่ายจากกล้อง
วันนี้เหรอคะที่ลงวันนี้เลยเหรอคะไม่รู้ต้องไปถามเขาค่ะเขาชอบรูปสไตล์แบบนั้นเขาชอบอะไรที่เขาเรียกว่าแบบ <laughs> เขาเรียกว่าแบบว่าเป็นหนึ่งในร้อยเพราะว่าเป็นคนที่มีตาถึงภาพที่แบบคนอื่นนึกไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยจะชอบรูปแปลกๆแบบนั้น เรายังไม่พร้อมเลยอ่ะหน้าแบบยังแบบเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รูปแบบกันดิกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
มีรูปแบบเออเออที่เราลงแล้วเขาลงแล้วเราโกรธไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ไม่ถึงกับโกรธหรอกค่ะ แต่แค่แบบยังไม่พร้อมอ่ะ
เห็นว่าช่วงนี้หวานขึ้นไหมของความรัก
ไม่หวานหรอกค่ะ เหมือนเดิมค่ะ
เอออ่ะขอถามเรื่องละครบ้างนะแอบรักออนไลน์เห็นมี teaser ตัวอย่างมาแล้วเราได้เห็นยังไง
จริงเหรอ
มีปล่อยมานิดนึงแล้วนะ
ปล่อยรวมกับ
ปล่อยรวมกับ
เรื่องอื่น
อ๋อ อ๋อ เห็นแล้วค่ะ <laughs> เห็นแล้ว เห็นแล้วค่ะ ก็ใกล้ใกล้จะได้ชมกันเขาบอกว่าน่าจะเดือนพฤศจิกา ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ
แฟนคลับจะยังจิ้นเหมือนเดิมไหมคะกับเรื่องนี้
จิ้นแน่ๆฝีมือพี่แอนพี่แอลยังไงก็ต้องปั้นให้จิ้นได้แหละ
ในเรื่องนี้มันจะหวานยังไงไหมคะ
จิ้นเพราะว่าหวานอยู่แล้วหรือเปล่า
หวานไหมหวานแต่ว่าหวานแบบแตกต่างนะคะ เพราะว่าเราก็เล่นด้วยกันมาห้าเรื่องแล้วอ่ะ
เออ
อันนี้ก็น่าจะไม่เหมือนเดิม ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี เพราะคนจะได้ไม่เบื่อค่ะ
คือหวานนี่คือหวานจาก inner อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
มันจะไม่เหมือนเดิมยังไงคะ
<coughs> ไม่สิพี่พี่พราวกับปรานนท์ character ค่ะ
ที่บอกว่ามันจะหวานไม่เหมือนจากห้าเรื่องก่อนหน้านี้มันแตกต่างกันยังไงคะ
ค่ะ ก็แตกต่างกันนะคะ มันจะมีเรื่องที่แบบ ที่เราเล่นเป็นเพื่อนกัน
อืม
เล่นเป็นคนที่ทำงานในออฟฟิศเป็นเป็นอะไรนะเขาเป็น เจ้านายเราเป็นลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่เหมือนกัน มันจะมีหวานแตกต่างกันไปเรื่องนี้ก็จะหวานอีก feel หนึ่งเพราะว่าในเรื่องในท้ายๆเรื่องเราจะได้คบกันจริง ๆ ด้วย
อืม
ระหว่างเรื่องไม่ได้แบบไม่ได้ตกลงคบกันตอนท้ายเรื่องอะค่ะ จะมีช่วงที่เป็นแฟนกัน
อืม กลัวคนจะจับตามากขึ้นไหมเพราะว่าพอเรื่องนี้ on air ปุ๊บแบบช่วงนี้ความสัมพันธ์ของเรากับพี่หมากก็ดูจะแบบ สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย กลัวคนจะจับตาไหม
จะแบบดีค่ะ ดูกันเยอะๆเลยค่ะ
เออ
เอาคิมถามอีกเรื่อง
อันนี้ระดับความจิ้นจะแบบจิกหมอนเลยไหมคิมเรื่องนี้ออกมา
อืม ไม่รู้แล้วแต่คนชอบค่ะ ต้องต้องรอดูค่ะว่าชอบไหม
คิมถามอีกเรื่องนึงได้ข่าวว่าปลายปลายปีเนี่ยแก๊งสี่ขุนเขาเขาจะนัดกันไปเที่ยวเราพอรู้เรื่องนี้มั้งปะ
ไม่รู้เลยค่ะ
อืมได้ข่าวพี่บอยกับมากกี้แล้วเขานัดกันว่าจะไปญี่ปุ่นไปไหนกัน
มีมากกี้
อ๋อเหรอเหรอ
เออมีมินด้วยมินมากกี้อะไร
อ๋อเหรอ
มันมากกี้เขาจะไป
ไม่รู้เลยอะค่ะ น่าจะหนูก็คงจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งแล้วมั้งคะ ก็เลยไม่ได้ไป
คือคือเราไม่ได้ไปด้วยใช่ไหมคะคิม
ไม่ได้ไปนะคะ ไม่ได้ไป
มันโดนจับตามองอีกแล้วแหละเหมือนเขาสองคนไปเที่ยวกันจริงๆมันน่าจะมีเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่คือเรื่องของหนูทั้งสองเรื่องเนี่ยยังไม่ปิดกล้องเลยสักเรื่องหนึ่งคือไปยังไปไหนไม่ได้นอกจากทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แล้วก็ถ้าไปเที่ยวก็อาจจะต้องขอล็อกคิว แต่ตอนนี้ไม่ได้ยังไม่มีเพราะว่าแน่น
กี้ก็ยังไม่ได้มาชวนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะไม่มี
มีวางแผน
ซึ่งเขาก็ไปกันบ่อยอยู่แล้ว <laughs> เราไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แล้วค่ะ
มีวางแผนจะไปเที่ยวกับแกงนี้บ้างไหมสำหรับคิม
เหมือนเหมือนเราแบบ
ยังไม่มีเลยอะค่ะ เจอนัดนัดกันข้าวก่อนดีกว่า
เหมือนคิมเองก็ห่างๆออกมาจากมากกี้ด้วยหรือเปล่า
เหมือนหลายคน
ไม่นะ เจอกันตลอดอยู่แล้วค่ะ
เหมือนคนมองว่าเราจะเป็นคนที่แบบแยกค่อนข้างจะ
ถ้ามีโอกาส
เอ
fade ออกมาเยอะสุดอะไรอย่างเงี้ยออกจากกลุ่ม
อ
อาจจะทำงานเยอะด้วยมั้งคะ ถ่ายละคร เยอะค่ะช่วงนี้
แต่ก็ยังลุ้นว่าแก๊งสี่หัวใจเมื่อไหร่จะกลับมาสักทีอะไรอย่างงี้
มันก็ได้กลับมาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเวลาตั้งแต่ นานแล้วนะ คือมันก็นานมากกว่าจะคิวลงตัว มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
ในกลุ่มไลน์กลับไปได้สร้างหรือยัง
ยังค่ะ
กลุ่มไลน์ยังยังไม่ได้ตั้งใหม่ใหม่กันมา
จะ
ยังค่ะ <laughs>
หรือว่ามีกลุ่มใหม่อะไรแล้วงี้หรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ
น้อยใจไหมเหมือนเขาไปเที่ยวกันแต่เราไม่ได้ไป
ไม่น้อยใจอะค่ะ เพราะว่าเขา พี่บอยกับกี้เขาไปเที่ยวต่างประเทศกันตลอดอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้นะ
คิมค่ะเออที่มีข่าวว่าเหมือนแบบคิมไม่รับงานที่มีชื่อมินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ได้ยินข่าวมาบ้างหรือเปล่า
อืม อันนี้ก็เคยสัมภาษณ์แล้ว สัมภาษณ์มาแล้วนะคะ ก็ได้เคลียร์แล้วว่าไม่จริงค่ะ คือถ้าสมมติว่ามันมีเข้ามา ซึ่งมีมีหนังสือเล่มหนึ่งเรื่อง Oops Oops เขาจะครบรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยติดต่อให้ไปถ่าย ก็มีคิมยาย่า มิ้นท์แล้วก็มากกี้
อืม
แต่ว่าคิวไม่ตรงกันเลยค่ะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้สักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าข่าวก็หลุดออกมา ก็เลยไม่รู้ว่ายังไง
มันไม่ได้เกี่ยวเป็นว่าเหมือนเราไปเห็นชื่อมิ้นท์เราไม่ถ่ายอะไร
มันดูกันเก่ง
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ ซึ่งเราก็บอกทางหนังสือแล้วว่าไม่เกี่ยวเลยนะคะอันเนี้ยแต่ว่าคิวไม่ได้จริงๆเลย
อืม
มันดูจะผิดคอนเซปต์แก๊งเพื่อนซี้กันไปไหมคะถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไป
เหมือน เออ
เราก็ไม่เคยถ่ายหนังสือร่วมกันอยู่แล้วนะ <laughs> หมายถึงว่าเมื่อก่อน
เหมือนเวลาไปอันเนี้ยเหมือนไปถามมิ้นท์แล้วมิ้นท์เขาบอกเอ้ยเขายังไงก็ได้รับงานกับเราได้เสมอเหมือนคนก็เลยมองว่าเอ้ยทางคิมเองแบบไม่มีสปิริตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเริ่มมาจากคิมอะไรเงี้ย
ไม่มีทาง ก็อย่างที่บอกว่าก็สัมภาษณ์ก่อนหน้าที่มิ้นจะออกมาพูดแล้วว่าว่าไม่ไม่จริงค่ะ
เออ
เรายินดีร่วมงานกับทุกคนในแก๊งได้หมดเลยเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
เบื่อไหมคะที่คนยังจับตามองเรากับเรื่องนี้อยู่
เบื่อไหม ก็บอกได้อะไรที่เป็นความจริงเราก็บอกอย่างเงี้ยค่ะ
อาคิมถามถึงเรื่องแฟนคลับนิดนึงมันมีแฟนคลับของพี่หมากเขาออกมาเหมือนแบบไม่อยากให้เราไปเล่นกับคนอื่นอะไรเงี้ยอยากจะให้คู่กับพี่หมากเท่านั้น
เหมือนณเดชน์ยาย่า
เออเหมือนณเดชน์ยายาอย่างงี้อยากให้
เหมือนณเดชน์ยายาอยากให้จิ้นกันเหมือนเดิมกับหมาก
เอออยากให้จิ้นกับหมากคนเดียวอะไรประมาณนี้
อืมเหรอ
เออได้ข่าวปะ
แต่แฟนคลับ เอ็ม เค น่ารักทุกคนนะ จริงเหรอ
มีมีบ้างใช่มันมันมีจริงๆ
ก็อยากจะให้เปิดใจนะคะ ถ้าสมมติว่าบางคนที่เขาอาจจะติดภาพเราอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้อยู่แล้ว แต่ว่าก็อยากจะให้อยากจะให้ให้โอกาส แล้วก็ถ้ารักเราจริงก็อยากจะให้ให้ support เราตรงนี้ เพราะว่าเราเป็นนักแสดงเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นด้วยกันแค่สองคน
อืม
เราเป็นนักแสดงเราต้องเปลี่ยนเรื่อยๆค่ะ
อืมเหมือนอย่างเรื่อง
กลัวว่ามันจะหาแบบคู่ เอ็น วาย เขาไหมคะกับทางผู้จัด
คงไม่มีหรอกไม่มีหรอกค่ะ
อันนี้แฟนๆมีมาพูดกับเราโดยตรงบ้างไหมว่าเอ้ยไม่อยากให้ไปเล่นกับคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยไม่มีเลยก็เลยไม่ได้ยินเลยค่ะข่าวนี้
เหมือนอย่างละครล่าสุดก็เราก็จะต้องเล่นกับพี่อนันดาที่ไม่ใช่หมากอีกอย่างเงี้ยกลัวกระแส
กังวลไหมว่าแบบคนจะไม่อินหรือ
คน
ไม่กังวลเลยค่ะ
อะไร
เพราะว่าหนูเชื่อฝีมือของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์แล้วก็พี่อนันดาเขาก็มีโลโก้ที่เป็นแนวเขาอยู่แล้ว ซึ่งมันแตกต่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ คิดว่ามันแปลกตาดี
แต่ทางพี่นะ
ไม่กลัวกระแสต่อต้านเนาะ
ไม่กลัวค่ะ
แต่ทางฝั่งอนันดาก็โดนเยอะเหมือนกันนะคิมเหมือนแบบว่าเอ้ยเอาคู่จิ้นของหมากไปอะไรอย่างเงี้ยจริงจริง
จริงเหรอ ไม่มีไม่มีค่ะ
พี่นาดาเขามาเล่าให้ฟังบ้างไหม
ไม่จริง ไม่มี ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
เหมือนแฟนๆไม่ค่อยชอบเพราะมันมีภาพของคิมสนิทแบบเล่นใกล้ชิดกับอนันดามากอะไรเงี้ยเขาห่วง
เหรอ ก็ก็คงในฉากมั้งคะ คง ก็อะไรอะ <laughs> ไม่ม
ดูเป็นบทเป็นบท
ห่วีงห่วงพี่อนันดาใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวจะแบบโดน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แอนตี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นน่ะ
เออก็ว่าแฟนคลับอะไรอย่างนี้
เหมือนถ้ามันเป็นอย่างนี้เยอะๆมันจะทำให้เราเหมือนลำบากใจไหมกับการร่วมงานกับคนอื่นๆในวงการอะไรอย่างเงี้ยการวางตัว
คือตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเยอะมั้งคะ เดี๋ยวรอให้ถึงหูเราก่อน <laughs> อ่า
แล้วค่อยว่ากัน
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะคะ